สวัสดีครับส่องทวีศักดิ์รักเกษตรนะครับมื้อนี้มารีวิว สวนแตงนะครับ ประจำ ศูนย์เรียนรู้ บ้านชีกกค้อตำบลเมืองเพียอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น บักแตงได้32มือครับนี่ ว่าที่เก็บมือนี้ล่ะส่งแม่ค้าตลาดบ้านไผ่ นะครับ เบิ่งเลยความดกสีสันสวยงามครับ แปลงนี่เป็นปลูกหลุมที่สองครับ หลุมที่สองหลุมเดิมนะครับ นี่ต้นเก่ามันยังมีหลักฐานอยู่นะครับนี่ที่แห้งไปนะครับ ฮอร์โมนก็ ให้ ตามปกติครับ รู้สึกว่ามันสิตอบโจทย์อยู่ ยอดก็ส่งใหญ่อวบนะครับ ลูกน้อยก็เป็นไล่ขึ้นมา เต็มนะครับ เกือบทุกข้อนะครับ ทุกซอก นะครับ เบิ่งครับ ความงามความสมบูรณ์ ยอด นะครับ เบิ่งความสมบูรณ์ของ ยอดแตงนะครับงาม รู้สึกว่าดกนะครับ ท่านราคาบ่เนาะมื้อนี้ บาง2-3มื้อเนี่ย18 บาทอยู่ ตลาดบ้านไผ่แต่ว่ามื้อนี้ที่จังใดก็บ่ฮู้นะครับก็มื้อแลงคือสิได้เก็บ ส่งแม่ค้านะครับ นี่ หน่วยอ่อนต้นนี่เต้นอยู่ เป็นตาแซ่บเด้อล่ะ ความดกนะครับ ออกทุกช่อทุกข้อนะครับ เมืองทั้งที่ครับ หลุมเดิม นะครับนี่ครับ หน่วยนะครับ ใบค่อนข้างว่าสิหนานะครับบักแตงใบหนาก็ดีนะครับ มันสิซอยสังเคราะห์แล้วนะครับ ดูด เอาอาหารขึ้นมาเลี้ยงนะครับ มาเลี้ยงผลเลี้ยงดอก นะครับ ความสมบูรณ์ความดกกสิมานะครับ เป็นซอหน่อยนะครับ ทุกข้อทุกข้อเลยนะครับ งาม นะครับ